แต่ว่าไหนๆเนี่ยคิมเนี่ยก็เป็นคนจัดรายการอยู่ตรงนี้นะฮะ จะไม่พูดถึงคู่นี้ก็ไม่ได้ฮะ ถึงปีที่แล้วเนี่ยเรามีละครเรามีซีรีส์ไหมผมมีซีรีส์ไหมปีที่แล้ว มีดิ ใช่ไหม เราก็มี That's My Candy เนาะปีที่แล้วนะครับผมเพราะงั้นเนี่ย ขอพูดหน่อยแล้วกันนะฮะ เป็นคู่จิ้นที่เขาเรียกว่าแถมแล้วกันนะฮะพิเศษขึ้นมานะฮะกับคิมมอนคอปเตอร์นั่นเองอะ <laughs> นะครับสำหรับคิมมอนคอปเตอร์เนี่ยถ้าเอาประวัติกันเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นคู่ที่แจ้งเกิดจากเรื่องTwo Moon the Series ครับ เดือนเกี้ยวเดือนนั่นเองนะฮะที่แม้ซีรีส์เนี่ยจบไปหลายปีแล้วนะฮะแต่ทั้งคู่เนี่ยก็ยังมีผลงานร่วมกันอยู่เรื่อยๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นบทบาทของนักแสดงศิลปินทำเพลงทำรายการทำ YouTube ทำอะไรด้วยกันในหลายๆอย่างนะครับ แล้วก็ได้เห็น ทั้งคู่เนี่ยเติบโตมาด้วยกัน แล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างล่าสุดเนี่ยคิมมาทำดีเจใช่ไหมคอปเตอร์นี่เขาก็ได้งานนะคุณรู้ป่ะเขาไปเป็นพิธีกรของรายการ IT นะครับผมแบไต๋ให้เทคนะครับก็เขาเรียกว่าทำอะไรเนี่ยก็ มาแนวแบบว่าไปด้วยกันเรื่อยๆ แล้วที่สำคัญนะฮะในปีหน้าเนี่ยผมบอกได้เลยว่าผมจะไม่ใช่ อะไรที่แถมและเพราะว่าต่อจากนี้เนี่ยรับรองได้เลยว่าจะมีซีรีส์เหมือนกันนะฮะในช่วงประมาณเดือนเมษายนนะครับผมก็จะมีซีรีส์เรื่องหนึ่งที่ เรากำลังถ่ายทำกันอยู่ตอนนี้นะฮะกับ Boy Never Smile แล้วรักสุดท้ายนายไม่ยิ้มเนี่ยก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ